สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันศุกร์ที่ 22 มีนาคม 2567 ได้ยินไหมครับพี่น้อง เสียงจักกะจัน นะครับผม ไพ่ FC แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมาหาปู่ 578 นะครับ มารับชมลาวพัฒนานะครับ วันศุกร์นี้นะครับผม ช่วงนี้หลุดยาวอยู่เด้อพี่น้องเด้อมาคือเก่า นะครับผมมาหาปู่คือเก่า นะครับ มาหอดมาถึงแล้วนะครับ ฟังเสียงพี่น้องเสียงจักรจันทร์โอ้เพิ่งเงียบนี่นี่ นะครับ ร้องระงมร้องลั่นป่า <laughs> เพราะว่าเป็นป่านะพี่น้องเนาะเอาเขาไปหาปูน้ำกันนะครับ เขาไปฟังไปชมน้ำกันครับผม กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพรเจริญพร
ครับ ฮ้อนบ่ปู
ฮ้อน
ฮ้อนนะปูเนาะ เอา ลาวพัฒนาเป็นยังไงปูช่วงนี้ขึ้นหลุดยาวนะปูเนาะ
ผมบ่เข้าจักเที่ยแล้วไปกำลังวันพุ่น
เนาะครับผม
กำลังวัน17จังว่าไปเจ็ดวันนี้
ครับ หลุดก็คือหลุดได้พี่น้องเด้อ
เบิ้ล 77วันนี้
ครับ 257706เบิ้ลนะปูเนาะอันนี้ 88ออก 77
โอ้ยเบิ้ลไปเบิ้ลเบิ้ล ไปเบิ้ล77กำลังวัน17เนาะ
ครับ
12 7เป็น8 14 มันก็เด่น8กับ4มันบ่ไปมันไปกำลังวันพุ่น
ครับ ไปกับรางวัล17นะครับอันนี้บอกเขาเด้อพี่น้องเด้อมาหาปูคือเก่านะครับผู้เพิ่น อยากเบิ่งนะครับ ขันยังท่านได้มั่นใจบ่มักก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งไว้
มันออกกำลังวันไป
นะครับ ครับ ช่วงเขากับเขาเง่านะพี่น้องเนาะให้กำลังใจปูเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ช่วงรุดกับรุด
แต่สภาพว่านน่ะลืมซื้อกระดาษ
อันนี้ครับปูเอา
ใส่ของใหม่โลด
ใส่ของใหม่เลยบ่ปู
ซื้อมาแต่โลดตัด
<laughs> ลาวพัฒนานะครับ วิ่งลูด1กับ 2ครับปู
1กับ2กำลังวันเนี่ย กำลังวัน17มันไปเจ็ดกำลังวันพุธกำลังวันศุกร์มี21
12
1กับ 2ที่ไปบัด
ครับ เอาครับผม
12 1เป็น12เลขมันก็เลข เด่น 2
เด่น 2ครับปู 20 26
0 2 6 1 2 1 0
ครับ
1 6 6 6
ครับ
2 2 0 0 อันนี้บ่นาวน้ำกันกำลังวันบ่ค่อยออกน้ำกัน
ไม่มาด้วยกัน เลขประจำวัน2206ปะปู
กำลังวัน21เด้อ
เลขประจำวันไหมปู
มันจะบ่ไปน้ำกันว่าหันกำลังวัน17 มันก็บ่ไปน้ำกันมันไปตัวหนึ่ง
ครับ ครับ เลขประจำวันนี่206ปะปู
206 เลขประจำวัน
เลขประจำวัน 206ครับ
206นี่แหละตัวเลขเดือนมันมีเท่านี้
ครับ
วันที่เท่าไหร่ล่ะมาเรื่อง
22ค่ะ
22ครับปู
2 23
22ปู
วันศุกร์
ที่22ครับ
22
แมนครับผม เอานะครับท่านผู้ชม ลาวพัฒนา นะปู่578ฉายานี่ระวังดีๆ
ดี
7กับหาเห็นปะปู
มันออก77มันบ่ไป78 5 2 5 7 7 0 6
706 เอาท่านผู้ชมลาวพัฒนานะครับผม อันนี้เอาเป็นเลขเด่นกำลังวันเลยมาปัว
ประจำวัน 21
เลขประจำวัน
กำลังวัน21วันศุกร์
ครับ
12 1เป็น12มันต้องไปตัวหนึ่งเอาเลขเด่น2
ครับ ครับปู เด่น2เอาท่านผู้ชม20 20 26 12 10แล้วก็16 66 22 00ถ้าเบิ้ลมี66 22 00ท่านผู้ชม
มันเบิ้ลสองเทียแล้วนะแต่มันประกบให้บ่ถือ
ครับ 88กับเบิ้ลอะไรเด้ปัว
เปลี่ยน6 7 7แล้ว
77ก็ออกแล้วจะบอก66บ่เนี่ย <laughs> เลข
ย่าง6 6กับ2 2นี่ล่ะ
ฉายาปูไก่จะถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ578นี่ นะครับ8575นี่นะครับผู้มักนะครับรัฐบาลไทย เด่น2บ่ปูวิ่งรูด
สองเวลาเด่นสอง
เด่น2ปูเด่นให้2นะครับท่านผู้ชม
กำลังวัน21เนี่ย
ครับผม เน้นติดสองมันบ่ปู
20 26 22
เน้นติดสองเลยท่านผู้ชม
เน้นที่ 2
เน้นที่สอง เอา
12นี่บ่เล่นก็ได้
ครับบ่มานำกัน
บ่กำลังวันบ่ไปน้ำกัน
หนึ่งกับสองไม่มาด้วยกัน
มันมีเทียเดียวคือ15กำลังวันจันทร์กำลังวันจันทร์อย่าเผลอไปน้ำกันลองทวงมีกำลังวันจันทร์น่ะล่ะไปน้ำกันเทีย
ครับ ครับปู เอานะครับ
วันศุกร์บ่น่าจะมา
ครับผม
วันศุกร์นี่สังเกตเบิ่งติดสองโลด
ครับ ลาวพัฒนาได้อพี่น้องเด้อนะครับการลุด ช่วงนี้ลุดยาวอยู่ปูวา นะครับแต่ว่าก็อย่าเผลอนะครับเบิ้งไว้นะครับเพราะว่า ถ้าลุดล่ะถ้าได้เขาละเขายาวที่พี่น้อง นะครับท่านผู้ชม มาหาปูคือเก่านะครับท่านผู้ชมลงใน FC แฟนคลับทั้งช่อง เพราะว่าผู้เพิ่นถาก็มีนะพี่น้องเนาะให้กำลังใจปูนะครับงวดเขากับเขา นะครับงวด มือลุดกับลุดนะพี่น้อง แคปหน้าจอได้ครับเด้อ วิ่งลูดนะครับลาวพัฒนา1กับ2เด่นที่2นะครับเน้นที่2นะครับ2026 1210นะครับ16เบิ้ล66 2200เน้นติด2ประวาน12นี่บ่มาน้ำกัน นะครับก็จะเป็น20 26 22เน้น3คู่ ถ้าลูด2เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม จะบ่มาฉายาบ่ปู
มันก็บ่แน่เพราะว่าจะออก57ก็ได้78ก็ได้
ครับ ครับ
มันบ่แน่
85ก็ได้เห็นบ่ปู
<coughs> ออกดูอีหลีว่ะ
ครับผม
ทึกเลขใหญ่ทึกเลขลาว
ครับเพิ่งรัฐบาลไทย เอาท่านผู้ชมนะครับผม
รัฐบาลไทยนี่ คือสิบ่ทันให้ สิให้ถ้าฝันอย่างเดียว
ถ้าฝันมาปู
เอาฝันอย่างเดียวยังบ่หลายหาง
ครับผม
ไปเชียงรายกับฝันว่าเลขมาเขียนมาเจ้าที่อยู่หั่น
ครับ ครับผม
เขียนให้เลขให้เขียน99ให้
ครับ
มันบ่แม่นเพิ่นว่า เอามานี่เลข99ปีนหัวเลข99 ลงเป็นเลข6เนาะ
เป็น ครับ
นี่66นี่สองตัวนี่66นี่
ครับ
โอ้เลขจังได๋ไปออก
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอรัฐบาลไทยปู่578นะครับผมกราบขอบบุญขอบคุณปูนะพี่น้อง ให้โชคให้มานครับวันนี้ลาวพัฒนา2 ทุ่มครึ่งแอดมินบอทอสวัสดีครับ